อ๋อนั่นใครมากัน นั้นมันท่านผู้อาวุโสนี่ ท่านเย่ตูท่านปฏิบัติต่อข้าอย่างดี ทำไมท่านถึงหักหลังข้าเยี่ยงนี้ เหตุใดจึงหลบภัยในด้านผู้ปฏิบัติอย่างนี้กันช่างน่าเบื่อจริงๆเลย เฮ้อเฮ้อเฮ้อเพื่อความฝันนี้จะเป็นจริง ฝันอะไรของเจ้ากัน เฮ้อเฮ้อเฮ้อทำให้ข้าสนใจขึ้นมาละสิ ข้าคุ้นเคยกับการเห็นการเปลี่ยนแปลงมากมายในโลกบนนี้ และข้านั้นรู้ว่าทางเดียวที่จะอยู่รอดได้นั่นก็คือการฆ่าคู่ต่อสู้อย่างเจ้าให้ตายไปซะ พองั้นแล้ว การเคลื่อนไหวจะเป็นการฆ่าเท่านั้น ฮ่าฮ่าฮ่า ว่าแต่เจ้าแน่ใจแล้วหรอว่าต้องการเป็นศัตรูกับข้า ในอดีตของข้านั้นและบรรพบุรุษของข้าและเนื้อของตนให้นกเอ็นสีกินแต่วันนี้เราจะเอาเนื้อของตนนั้นไปถวายแก่สัตว์ปีศาจเหล่าไหน เอ๋ทำไมผู้อาวุโสนึกขึ้นได้ ข้านั้นยังสามารถมีความศักดิ์สิทธิ์อีกมากมายและมีพลังการบ่มเพาะอีกมากมาย <laughs> ฮึฮึใช่แล้ว ข้านั้นรู้ทางเลือกของเจ้าแล้ว เอ๋โจมตีแรงขนาดนี้บุคคลนี้ไม่ธรรมดาเลย เอ๋จะถูกโจมตีจะถูกกลืนกินไปแล้ว ไม่นะไม่นะ เฮ้อท่านท่านครับได้โปรดได้โปรดช่วยคนอื่นด้วย เฮ้อเฮ้อเฮ้อเพื่อปกป้องพวกเขาข้านั้นจะพยายามอย่างเต็มที่แล้ว ชาพระจันทร์ เฮ้อเฮ้อช่างน่าเสียดายจริงๆเลย ท่านเจ้าสำนักเย่ตูการโจมตีครั้งนี้มันรุนแรงเกินไป ทำไมเราไม่ถอนตัวออกมาก่อนล่ะ ฮะ ท่านเจ้าสำนักเย่ตู พอข้านั้นยังบ่มเพาะไม่เพียงพอ ถ้าเจ้านั้นให้เวลาให้ข้าอีกสักนิดหนึ่ง <laughs> ข้าดู มาสองรอบแล้ว ท่านเจ้าสำนัก พระจันทร์นั้น ท่านเจ้าสำนักตอนนี้เขากำลังก่อตัวและมันนั้นกำลังจะแยกย้ายไปแล้ว เฮ้อเฮ้อ ที่นี้มันก็เสร็จข้าเรียบร้อยแล้ว การบ่มเพาะของท่านโมชานั้นแม้แต่ร่างโคลนที่สายไปอย่างโลกมนุษย์มันก็มีพลังทำลายล้างสูงมากเลย เป็นไปไม่ได้เลยที่ใครจะอยู่รอดได้ อย่างนั้นเหรอ เอ๊ะนั่นมันคืออะไรกัน นั่นมันหนังสือคัมภีร์ในตำนานนี้ เออหรือหรือว่ามันอาจจะเป็น เคล็ดลับวิชา อะว่าอะไรนะเคล็ดลับวิชาอย่างนั้นเหรอ มาดูสิว่าข้านั้นจะฆ่าเจ้าได้ไหม เอ๋นี่มันอะไรกันแน่เนี่ย ท่านโมชาได้โปรดถอยออกมาเร็วเข้า ปีศาจปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ นี่พวกเจ้าต้องการอะไรกันแน่ ได้โปรดอย่าทำกรรมต่อกันเลยเพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะ เอ๊ะ นี่จะว่าอะไรนะแต่นี่เป็นการ โจมตีสำหรับข้าแล้ว เจ้านั้นไม่สามารถตำหนิข้าได้หรอกนะ เฮ้อเฮ้อนี่น่ะเหรอคือการโจมตีของท่าน แค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองเหรอการโจมตีของท่านนะ เอ๋ ร่างกายของมันกำลังแยกตัวออกมาแล้ว ท่านโมชา ข้านั้นปวดหัวมากเลย และตอนนี้ข้านั้นไม่รู้จะทำอย่างไรแล้ว นี่เจ้าว่าอะไรนะ เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ในหัวของเจ้านั้นมีเสียงออกมาด้วย หัวของเจ้านั้นมีเสียงออกมาแล้ว ว่ากันว่านั้นคัมภีร์นั้นเป็นคัมภีร์ที่พระเจ้าทรงอธิบายความหมายและความสนใจ เรียนรู้เช่นนี้อย่าไปสนใจมันเลย อย่าอาศัยนิมิตเพื่อสร้างโลกนี้ เอ๊ะทำไมทำไมถึงได้เป็นเช่นนี้กัน เฮ้อหยุดหยุดอ่านหยุดอ่านได้แล้วข้านั้นจะทนไม่ไหวแล้ว นี่เจ้า เฮ้อเฮ้อเฮ้อ กล่าวคือว่าถ้าพวกเจ้าลี้ภัยแต่เนิ่นๆและพวกเจ้านั้นก็จะไม่ต้องทุกข์ทรมานยิ่งนี้หรอกนะ นี่เจ้าว่าอะไรนะ ท่านพวกท่านถอยไปก่อนเถอะ พวกข้านั้นจะไม่ยอมถอยตราบใดที่พวกข้าฆ่ามันไม่ได้ เฮ้อทำไมทำไมข้านั้นถึงได้ปวดหัวมากขนาดนี้ อ๋อผู้ปฏิบัติมีกำลังมากมายลมตอนนี้ลมพัดก็ถอยออกมาแล้ว ทำไมกัน เอ๊ะนี่พวกเราชนะได้ยังไงกัน เย้ในที่สุดพวกปีศาจนั้นก็ได้ถอยไปสักที เย้ปีศาจนั้นถอยออกไปแล้ว เอ๋ นี่ถือว่าเราชนะไหม อ่าใช่ใช่แล้ว คือคือว่าข้านั้นลืมที่จะคลายสิ่งเหล่านี้ออกมา ขอบคุณท่านมากๆนะสำหรับการช่วยเหลือในครั้งนี้ อ๋ออย่าพูดอย่างนั้นเลยข้านั้นไม่ใช่ขอโทษทีนะ ข้านั้นเป็นคนใจดีนะ และนี่เป็นการโต้กลับประเภทที่ต้องใช้ให้คนอื่นโจมตีก่อนแล้วข้านั้น ก็จะคอยลงมือทีหลัง มิฉะนั้นจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะพระโพธิสัตว์ทรงถามมาทันเวลาก็เป็นมหากรุณาอยู่แล้ว เจ้านั้นเป็นนักวิชาการที่งี่เง่ามากๆเลย เอ๊ะ โง่อย่างนั้นเหรอ ตกลงว่าเขานั้นว่าข้านั้น โง่ยังไงกัน ข้างข้างบนนั้น แต่ว่าสิ่งนี้ควรอยู่ในการจัดการของนายน้อยหลีด้วยฮ่าฮ่าฮ่า ท่าน ท่านเป็นอะไรไหมถ้าอย่างนั้นท่านกลับไปรักษาตัวก่อนนะ เอ๊ะ ข้ารู้สึกเหมือนว่า พลังปีศาจนั้นกำลังเข้าร่างของข้า เอ๊ะว่าอะไรนะ พระชามองค์นั้นกับเยชานั้นสบายดีอยู่ในขณะนี้ด้วยการปกป้องของพระพุทธศาสนา คือว่าพื้นฐานการบ่มเพาะของผู้หญิงคนนี้ต่ำเกินไปและเขานั้นถูกวิญญาณชั่วร้ายโจมตีโดยตรงดังนั้นจึงอาจเป็นเรื่องยากที่จะช่วยเธอไหว นี่พวกเจ้ารู้ยังว่าทัพนายหน้าของเรานั้นมีชัยกองทัพของเชเชียนั้นไม่ได้สร้างขึ้นมาจริงๆเหตุผลที่กองทัพมนุษย์ของเราชนะได้นั่นก็เพราะว่าเรานั้นได้หนังสือจากสวรรค์ หนังสือเล่มนี้เป็นของขวัญจากผู้เป็นอมตะดังนั้นแล้วจึงอวยพรให้พวกเรานั้นชนะการต่อสู้ติดต่อกัน ถ้าอย่างนั้นเราก็กระจายข่าวนี้ออกไปเลยกระจายไปทั่วข่าวลือนี้ นี่เจ้านั้นล่าสมัยจริงๆเลย โอ้เล่าให้ข้าฟังสิ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือว่า ศิษย์พี่ของเพื่อน เพื่อนที่ร่วมงานสั้นของป้าคนที่เจ้าเจ็ดของข้านั้นอยู่ในกองทัพเขาว่ากันว่า ในเวลานั้นท้องฟ้านั้นกำลังมืดมิดและมีพวกปีศาจนั้นถือกำเนิดขึ้นมาและเขานั้นจะฆ่าใครก็ตามที่เห็นมันน่ากลัวมากจริงๆเลย ต่อมากลุ่มผู้ฝึกฝนก็ลงมาและ แสงสว่างนั้นก็มาถึงจุดสูงสุดและพวกมันนั้นก็ขับไล่ความมืดมิดออกไปโดยตรง ไอ้นี่เจ้าเพิ่งช่างมันขึ้นมา ใช่ไหมมันไร้สาระเกินไป เฮ้อ ศิษย์พี่ของเพื่อนของเพื่อนของข้านั้น เป็นลูกชายคนที่แปดของป้าคนที่แปดของข้านั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่เขานั้นจะลอกลวงข้า อาว่าแต่นายน้อยลีนั้นคิดอย่างไร ฮ่าฮ่าข้านั้นก็ไม่รู้สิอาจจะเป็นเรื่องจริงทั้งหมดก็ได้มั้ง สิ่งที่นายน้อยหลีพูดนั้นจริงนะมันอาจจะเป็นจริงก็ได้หรืออาจไม่จริงก็เป็นได้ฮ่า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  ฮ่าฮ่าดูเหมือนว่าศิลปะแห่งสงครามที่ข้ามอบให้กับเจ้าชายโจนั้นมีประโยชน์มากจริงๆและได้รับความได้เปรียบมากเลย เจ้าได้ตั้งใจประกาศพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงแล้ว เหตุการณ์นี้ที่น่าตื่นเต้นดังกล่าวได้รับการส่งเสริมโดยข้ายังไม่คาดคิดเลยนี่เป็นพลังแห่งความรู้จริงๆเหรอ ข่าวของพวกเจ้านั้นมันไม่เป็นความจริงท่านครับมีอะไรน่าตื่นเต้นอีกไหม ไม่รู้สิองค์หญิงที่สองแห่งราชวงศ์ชีนั้น เราก็เข้าร่วมในการต่อสู้ด้วยแต่ได้พบว่าเวทมนต์ชนิดหนึ่ง